สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ คำทำนายปี 2567 อาจารย์โจ้ อานัท สันคชา โหราจารย์เปิดเผยคำทำนายอิทธิพลจากราหูโยกย้าย ดวงเมืองบรรเทาเบาลง ภาพรวมดวงเมืองปี 2567 การเงินการคลังอ่วม เกิดการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงลงทิศทางบวก มีการพัฒนาในเรื่องของกฎหมายต่างๆ มีความโดดเด่นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ลัคนาดวงเมืองอยู่ในราศีเมษ เดินถอยหลัง พฤหัสเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรม กฎหมาย กฎเกณฑ์ ระเบียบแบบแผน เป็นเรื่องของผู้ถืออำนาจ ถือกฎหมาย พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ อยู่ในกลุ่มของจริยะโคจรทับลัคนา ตำแหน่งราชาโชค เดินถอยหลังส่งผลให้มีความผิดเพี้ยน ดังปรากฏเป็นข่าวมฤตยูเข้าไป ราศีพฤษภ เป็นภพการเงินการคลังมฤตยูเป็นดาวภัยอาเพศ อยู่ที่ไหน เหมือนสว่านเจาะรูอยู่ตรงไหนก็มีปัญหาการเงินปี 2567 จึงมีจุดรั่วจุดบอด การค้าการขายมีการติดต่อเชื่อมโยงจากแดนไกล ภูมิภาคในโซนเอเชียลับๆไม่เปิดเผย เป็นปีที่จะเกิดโครงการใหญ่ต่างๆมากมาย แต่ส่อไปในทางปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดเผย พระราหูย้ายเข้าราศีมีนภพวินาศ ดวงกำเนิดมีพระราหูประทับตา ราหูโคจรประทับร่าง พระราหู ความหมายคือมัวเมา แต่ในคัมภีร์พระศาสนา พระราหูเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งที่ไม่ยึดติด ถ้าอยู่ในที่ดี ราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ดีในเรื่องของโลดโผนโจรทยาน ราหูส่งผลในเรื่องของการเสี่ยงการลงทุน ตีความหมายเด่นในเรื่องของการเข้ามาของนักลงทุนต่างชาติ คำทำนายประเทศไทย 2567 หมอดูมติตี้ทายาทหมอดูอีทีเผย 3 คำเตือน มหันตภัยธรรมชาติ หมอดูมติตี้ทายาทหมอดูอีที หมอดูตาทิพย์ระดับโลกจากเมียนมา ที่ความโดดเด่น ความโด่งดังความแม่นยำ ค่าดูหลักล้าน คนไทยไปหากันเยอะมาก เพราะถ่ายแม่นจนขนลุก เหมือนตาเห็น ล่าสุดมาออกรายการแฉ นอกจากจะเล่าเรื่องราวหมอดูอีทีพี่สาวที่อยู่ด้วยกันมาตลอดกับพี่สาว 35 ปี โดยหมอดูอีทีเสียชีวิตไปแล้ว 6 ปี แต่ 2 ปีก่อนที่พี่สาวจะเสียชีวิต มติตี้ก็ดูได้เหมือนหมอดูอีทีถ่ายทอดให้หมดแล้ว เวลาทำนายพี่สาวก็จะอยู่กับน้องสาว พี่สาวถึงจะทำนายได้ ตอนนี้ก็เหมือนพี่สาวอยู่ด้วยตลอดเวลา เจ้าตัวสัมผัสได้พี่สาวยังอยู่ด้วย พิสูจน์คำทำนายล่วงหน้ารู้ทุกอย่างมดดำคชภาพิธีกรป้าตือที่มาร่วมงานด้วย ก็เจอกับตัวมาแล้ว รู้ไปถึงคนขับรถคนที่อยู่ด้วยตลอดเวลาเขียนชื่อให้ตรงๆล่าสุดไฮโซหลุยนักธุรกิจหญิงตระกูลดังเตชะอุบลนักลงทุนตลาดหุ้นไทยมาออกรายการด้วย ซึ่งคำทำนายของหมอดูมติตี้เกี่ยวกับประเทศไทยในปี 2567 ว่าหลังเมษายนปีหน้าเศรษฐกิจทำมือพุ่งขึ้นเจริญรุ่งเรืองทุกคนแฮปปี้ 3-5 ปีแต่มีปัญหาต้องระวังก็คือ 1 เดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคมให้ระวังน้ำท่วมกรุงเทพและทุกที่2 ใน 3 ของประเทศ 2 แผ่นดินไหวแรงสุด 5.8 ริกเตอร์ทางใต้ของไทย อาจจะเกิดจากที่อินโดไทยก็จะมีแผ่นดินไหว 5.8 ริกเตอร์กรุงเทพก็จะได้รับผลกระทบ 3. พายุรุนแรง ทั้ง3อย่างเกิดขึ้นน้ำท่วมแผ่นดินไหวและพายุแต่ทุกคนมีความสุขเพราะเศรษฐกิจดีโหนวันชัยทำนายดวงทักษิณหลังกลับบ้านจันทร์ส่องหล้า เมื่อ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นายวันชัยสอนสิริ สว โพสต์ข้อความถึงกรณีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพักโทษและเดินทางกลับบ้านพักหรือบ้านจันทร์ส่องหล้าในหัวข้อเมื่อจันทร์ส่องหล้าระบุว่าระยะนี้ดาวจันทร์กับดวงเมืองและผู้มีอำนาจทางการเมืองมีความสัมพันธ์และสำคัญมากเพราะตั้งแต่วันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ดาวจันทร์ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ ในตำแหน่งมหาอุด อันหมายถึงมหาเสน่ห์ที่จะเกิดขึ้นกับปวงชน อำนาจวาสนาและบารมีจะแน่นปึก พลังแห่งความยิ่งใหญ่จากจันทร์ ดับที่อับแสงจะกลายเป็นจันทร์ส่องหล้าที่สว่างไสวรัฐบาลและผู้มีอำนาจจะสร้างผลงานให้ปรากฏและดับความขัดข้องและความติดขัด ทั้งมวลให้กระจ่างแจ้งทั้งในสภาและนอกสภาจะปลอดโปร่งโล่งไสว คุณทักษิณชินวัตรผู้มีอำนาจตัวจริงเสียงจริงออกมาแล้วระยะเวลาแห่งความเป็นรัฐบาลกับที่อยู่ในเรือนจำเท่ากันเห็นปัญหาต่างๆมากมายแต่ก็คงมีข้อจำกัดทำให้ขยับกับอำนาจไม่เต็มที่วันนี้เมื่อจันทร์ส่องหล้าแล้ว คงจะทำให้การบริหารจัดการทางการเมืองและการทำงานของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีให้มีพลังที่เป็นเอกภาพ มีการขับเคลื่อนผลงานออกมาให้เป็นที่ประจักษ์เป็นที่นิยมชมชอบของประชาชนได้เพราะคุณทักษิณคือศูนย์รวมแห่งอำนาจตัวจริง คุณเศรษฐาแม้จะแสดงบทบาทมาแล้ว6 เดือนใครก็รู้ว่าไม่ใช่ตัวจริงเสียงจริง พลังขับเคลื่อนจึงยังไปไม่เต็มสูบวันนี้เวลานี้ถ้าปล่อยให้เหมือน6 เดือนที่ผ่านมาเพื่อไทยและรัฐบาลก็จะหมดมนต์ขลัง หมดพลังแห่งความนิยมชมชอบ แต่วันนี้ดาวจันทร์เป็นมหาอุด ทั้งมหาอุดตัวจริงก็ออกมาแล้วทั้งเสน่ห์ทั้งความนิยมชมชอบ บริวารเครือข่ายจะมาดำรงคงไว้ซึ่งความยิ่งใหญ่ในอดีตอีกครั้ง ที่ออกจากเรือนจำในช่วงเช้าของวันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นฤกษ์แห่งจันทร์เสน่ห์ จันทร์มหาอุดมุ่งไปสู่จันทร์ส่องล่าทางการเมืองอาจปรับครม.อาจปรับเปลี่ยนกระทรวงหรือวิธีการทำงานอันจะทำให้เศรษฐกิจและสังคมกลับมาเฟื่องฟูเข้มแข็งก็ด้วยจันทร์มหาอุดนี่แหละแม้จันทร์จะส่องล่า ถ้ามากราบหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชควัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันยิ่งจะเพิ่มมนต์ขลังมนต์เสน่ห์มหาอุดมหานิยมที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาลนาน